ทีนี้เรามานับขั้นบันไดดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ถึงข้างบนมันคือ สิบแปด โอเค วิธีการแก้ตรงนี้หน่อยหนึ่งคือเลขคู่ เอาอะพรมเช็ดเท้า ขนาดพอดีวางอีกหนึ่งอัน
อืม
นะคะ ให้มันเป็นเลขคี่ก็จะ สิบเก้า ความยาวนะคะ ความยาวของพรมตรงนี้ประหนึ่งว่ามันมีอีกหนึ่งขั้น นะคะ ก็คือความยาวจากนี่ถึงนี่นะคะ ไม่ใช่วางพรมอันเล็กๆอยู่อย่างนี้ ใช้ไม่ได้
ให้พอดีไปเลยเนาะ
อ่าให้พอดีเลยก็
ดอกบัว
คือเหมือนกับเป็นบันไดอีกหนึ่งขั้น
อ๋อ
นะคะ ก็วางจากนี่เข้าไปเลยปุ๊บนี่เข้าไปเนี่ยประมาณนี้ถึงนี่วัดไปก็ได้สมมุติเราไปแบบซื้อแบบตัดตัดนะ ก็วัดจากนี่ถึงนี่เท่าไหร่ หรือจะยาวไปนู่นก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่างน้อยต้องเท่านี้นะคะ แล้วก็ถึงนี่มาถึงนี่โอเคนี่